สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาต้มใบมะละกอ เพื่อขับพยาธิถ่ายพยาธิออกจากร่างกายของเรา พยาธิอยู่ในร่างกายของเราทำให้ร่างกายเราทรุดโทรม ซีดเซียวไร้เรี่ยวแรง พยาธิแย่งอาหารเรา และจะทำให้เราเป็นโรคโลหิตจางอีกด้วย นอกจากนั้นแล้วใบมะละกอยังมีสรรพคุณประโยชน์อีกมากมาย ไปรับชมรับฟังพร้อมๆกันเลยจ้า วันนี้เราจะใช้ใบมะละกอ หนึ่งถึงสอง ใบ ล้างทำความสะอาดเป็นอย่างดี และฉีกเป็นชิ้นๆ พร้อมต้ม ใบแก่ใบอ่อนก็ใช้ได้หมดนะคะ แต่ส่วนใหญ่นิยมใช้ใบแก่ เราจะใช้หัวหอมและมะนาวในการต้มครั้งนี้ค่ะ มะนาวเราเลือกลูกเป่งๆใสๆ และล้างทำความสะอาดก่อนที่จะต้มด้วยนะคะ
ล้างมะนาวด้วยนะคะ
ล้างมะนาวให้สะอาดและล้างลาดำที่อยู่ในหัวหอมแดงด้วยค่ะ สะอาดแบบนี้กินได้ปลอดภัยหายห่วงเลยค่ะ ฉีกใบมะละกอเป็นชิ้นๆง่ายต่อการต้มค่ะ สรรพคุณของใบมะละกอสามารถเพิ่มเกล็ดเลือดได้ด้วย อีกทั้งยังบรรเทาอาการปวดประจำเดือนได้เป็นอย่างดี หัวหอมแดงและมะนาวเราจะหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ ง่ายต่อการต้มและตัวยาก็ออกได้ดีด้วยค่ะ ใบมะละกอยังเป็นยาระบายชั้นดี ช่วยรักษาอาการท้องผูกแบบเห็นผลชะงัก ใครท้องผูกต้องรีบหามากินด่วนๆแล้ว ถึงแม้ว่าใบมะละกอจะมีรสขมซึ่งไม่อร่อยนัก แต่สามารถกระตุ้นความอยากอาหารได้เป็นอย่างดี ทำให้ทานข้าวได้มากขึ้นนั่นเอง เราไปต้มกันเลยจ้า เครื่องพร้อมคนพร้อมเตรียมต้มเลย เมื่อน้ำเดือดดีแล้วเราก็ใส่ใบมะละกอลงไป ใส่ลงไป ต้มประมาณสิบนาที แล้วก็ตามด้วยหัวหอมแดงและมะนาว ใช้เวลาทั้งหมดสิบนาทีนะคะทุกคน
อะไร
รอให้เดือดสักครู่
ต้มประมาณสิบ
ประโยชน์มากมายของใบมะละกอยังช่วยรักษาอาการไข้เลือดออก และช่วยลดอุณหภูมิภายในร่างกายเพียงดื่มน้ำใบมะละกอ
ต่อประมาณ สิบนาที
และยังช่วยโรคมาลาเรียได้เป็นอย่างดีอีกด้วยประโยชน์มากมายขนาดนี้เลย
เดือด เดือดอยู่ประมาณสิบ
หามาทานกันนะคะทุกคน ถุงลมโป่งพองทำให้หายใจสั้น ใบมะละกอมีวิตามินดีช่วยลดความเสี่ยงโรคปอดและ
เพื่อนๆคะอันนี้เราต้ม
ถุงลมโป่งพองได้ด้วย
ต้มชาที่พร้อมจะ
หลังจากที่เราต้มเสร็จแล้วดื่มก่อนอาหารเช้าตอนท้องว่าง
นี่นะคะเพื่อนๆเราใช้แบบนี้กรองก็จะเป็น
ต้มเสร็จแล้วเรานำมากรองแล้วพร้อมดื่มได้เลยค่ะ ถ้าจะให้ผลดีดื่มวันละครั้ง สองถึงสาม วันก็จะเริ่มเห็นผลแล้วค่ะ ใบมะละกอมีวิตามิน เอ ซี และ ดี ช่วยกระตุ้นระบบภูมิคุ้มกันในร่างกาย สามารถต่อสู้กับเชื้อไวรัสและไข้หวัดได้ด้วย เมื่อเทแล้วเราก็ดื่มอุ่นๆกันเลยนะคะทุกคน ใบมะละกอที่มีประโยชน์มากมายสามารถกำจัดสิวได้เพียงใช้ใบมาตำผสมน้ำเพียงเล็กน้อย และนำมาทาช่วยรักษาสิวฝ้าได้ ลองทำกันดูนะคะ อีกทั้งยังสามารถเสริมสร้างภูมิคุ้มกัน ในใบมะละกอมีสารต้านอนุมูลอิสระมากมาย ช่วยเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันให้แข็งแรงมากยิ่งขึ้น เราใช้กาแบบกรองกาก เศษใบมะละกอหัวหอมและมะนาวไม่ลงมาในถ้วยเลยค่ะ และข้อสุดท้ายใบมะละกอยังช่วยป้องกันโรคหัวใจ หลอดเลือด และโรคมะเร็งได้ด้วย และก็ขอขอบคุณข้อมูลดีๆที่ได้มาจาก ดี อาร์ Health ที เอช benefits dot com ขอขอบคุณสำหรับข้อมูลดีๆ
เอามาบีบ
และขอฝากให้ทุกๆท่านออกกำลังกายอย่างง่ายๆ ขับถ่ายให้ได้ทุกวัน ดื่มน้ำโดนแสงแดด และนอนหลับให้เพียงพอ
หัวหอมด้วยค่ะ ใช้มะนาว
และนี่ก็คือเรื่องราวดีๆที่เรานำมาเสนอ ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพดีแข็งแรง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ และหากถ้าชอบคลิปนี้กดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะ